ในช่วงสงกรานต์นี้ครับก็มีเรื่องที่จะมาแจ้งเตือนทุกท่านเกี่ยวกับดินสอพองครับซึ่งทางกรมวิทยาศาสตร์บริการครับก็ได้สุ่มตรวจสอบคุณภาพและพบว่ามีดินสอพองปลอมปนเปื้อนในท้องตลาดครับซึ่งก็อาจจะมีอันตรายต่อผู้ที่ใช้ได้ครับโดยนายแพทย์ณรงค์อภิกุลวานิชเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาครับก็ได้ชี้แจงว่าดินสอพองแท้ครับก็จะทำมาจากดินมานหรือปูนมานครับก็นิยมนำมาใช้ประโยชน์หลากหลายอย่างเลยครับอย่างเช่นทาผิวกายคลายร้อนแก้ผดผื่นคันผสมน้ำอบครับแต่สำหรับการนำมาใช้เป็นเครื่องสำอางนั้นนะครับก็จะต้องผ่านกรรมวิธีการเตรียมที่แตกต่างกันครับและเพื่อความปลอดภัยครับทางด้านของเลขาธิการอย.ก็เน้นย้ำว่าดินสอพองครับก็มีคุณสมบัติเป็นด่างซึ่งถ้าหากว่าเข้าตาหรือสัมผัสกับผิวหนังที่มีแผลนะครับก็อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองหรือติดเชื้อได้ครับดังนั้นผู้บริโภคเนี่ยก็ควรต้องระมัดระวังในการใช้ด้วยครับและหลีกเลี่ยงการใช้บริเวณที่มีบาดแผลหรือบริเวณดวงตาครับสำหรับการเลือกซื้อดินสอพองก็ควรสังเกตให้แน่ใจด้วยนะครับว่ามีสลากภาษาไทยแสดงข้อมูลอย่างครบถ้วนหรือไม่อย่างเช่นชื่อของเครื่องสำอางรายชื่อของส่วนผสมครับวิธีการใช้ชื่อของผู้ผลิตปริมาณสุทธิวันหมดอายุคำเตือนและเลขที่ใบรับจดแจ้งครับซึ่งถ้าหากว่าท่านใดครับพบเห็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสงสัยหรือว่าผิดกฎหมายหรือว่าไม่ปลอดภัยนะครับก็สามารถแจ้งร้องเรียนได้ที่สายด่วนอย.หนึ่งห้าห้าหก หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ ดี เอ ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับหรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศเลยครับ